ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Unlock Pro จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์และอากาศยานคุณภาพสูง ที่ช่องนี้เราไม่ได้หยุดอยู่แค่พื้นฐานเท่านั้น แต่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนโลก ไม่ว่าจะเป็นบนล้อทั้ง 4 หรือลอยอยู่บนท้องฟ้า เรานำเสนอการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ ข้อมูลจำเพาะและประสบการณ์จากการใช้งานจริงอย่างละเอียดสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวสุดพิเศษของเครื่องบินรบ rtaf 6 รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบเบาและฝึกบินรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจในวงการการบิน ด้วยความสามารถที่ล้ำสมัยและดีไซน์ที่เพรียวบาง เครื่องบิน rtaf 6 ปี 2026 ได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่ผสานประสิทธิภาพเข้ากับความยืดหยุ่นอย่างลงตัว โครงสร้างตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยพร้อมหลักอากาศพลศาสตร์ที่แม่นยำ รองรับนักบิน2ที่นั่งเหมาะสำหรับทั้งการฝึกบินและการปฏิบัติภารกิจร่วม ระบบควบคุมแบบ Fly by Wire ถือเป็นจุดเด่นที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและเสถียรภาพในการบินแม้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทั้งความเร็วและความแม่นยำ เหมาะสำหรับทั้งการต่อสู้อากาศและภารกิจทางยุทธศาสตร์ ในด้านพลังขับเคลื่อน rtaf 6 ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแรงขับสูงซึ่งได้รับการปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันและเร่งความเร็วได้ดี ความเร็วสูงสุดคาดว่าจะเกินแมท 1.2 และมีเพดานบินที่สูงกว่า 50,000 ฟุตทำให้เป็นคู่แข่งที่น่าจับตาในกลุ่มเดียวกัน ระบบระบายความร้อนของไอเสียและการลดสัญญาณความร้อนยังช่วยลดโอกาสในการตรวจจับด้วยเรดาร์ แม้ว่าเครื่องบินลำนี้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็ให้ข้อได้เปรียบด้านความล่องหนในระดับหนึ่ง ภายในห้องนักบินนักบินจะได้พบกับ Interface ดิจิทัลเต็มรูปแบบ cockpit แบบ Glass Cockpit มีหน้าจอมัลติฟังก์ชันระบบแสดงผลบนกระจกหน้า HUD และระบบนำทางขั้นสูงการจัดวางแผงควบคุมเป็นไปตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในสถานการณ์เร่งด่วน แผงควบคุมแบบสัมผัสการรองรับระบบมองกลางคืนและการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ห้องนักบินของ rtaf 6 ดูล้ำสมัยและเป็นมิตรกับผู้ใช้งานอย่างมาก ในด้านอาวุธ rtaf 6 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศจรวดอากาศสู่พื้นและอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงมีจุดยึดหอลายจุดและระบบติดตั้งแบบโมดูล่าทำให้สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้ตามภารกิจ ระบบตรวจจับเป้าหมายขั้นสูงและ AI บนเครื่องช่วยนักบินในการประเมินภัยคุกคามทำให้เครื่องบินลำนี้เหมาะกับทั้งภารกิจรุกและรับ หมวดฝึกบินใช้การจำลองผ่านหน้าจอในห้องนักบิน เพื่อให้ประสบการณ์เสมือนจริงโดยไม่ต้องใช้อาวุธจริง ช่วยประหยัดต้นทุนและเพิ่มความปลอดภัยสำหรับการฝึกนักบิน นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยและโปรโตคอลลงจอดฉุกเฉินที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบินในกรณีฉุกเฉิน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบการบิน นักวิเคราะห์ด้านการทหารหรือแค่อยากรู้เกี่ยวกับเครื่องบินรบแห่งอนาคต rtaf 6 ปี 2026 เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างนวัตกรรม การใช้งานจริงและการออกแบบแห่งอนาคตที่ Auto Unlock Pro เรามุ่งมั่นในการนำเสนอรีวิวที่ลึกซึ้งและมีคุณภาพแบบนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้และไม่อยากพลาดเครื่องจักรสุดล้ำและรีวิวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วร่วมเดินทางไปด้วยกัน